สวัสดีครับคุณผูช้ชมขอต้อนรับสู like ่ i g h i Nusa by h e b o m Las v e a s วันนี้มาดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการซื้อนี่บ้านสร้างเมื่อปี19น,นะครับบ้านใหม่ราคา490,000นะครับ ดูบริเวณรอบๆนี้นะครับีมาดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับบ้านนี้ใหม่สุด I, บ้านสร้างเมื่อปี2019นะครับใหม่เอี่ยมซื้อมาไม่ต้องไปซ่อมแซมอะไรมากนะครับหรือไม่ต้องซ่อมอะไรเลยก็ได้นะครับเข้ามาอยู่ได้เลยเนี่ปล่อยเช่าราคา2,003ต่อเดือนนะครับราคาบ้านหลังนี้อยู่ที่400,000 ก้าหมื่นเองนะครับห้องรับแขกห้องครัวห้องน้ำด้านล่างรเราจะขึ้นไปข้างบน Save water. <laughs> Save water shower together. <laughs> mm. <laughs> <Yes. Yep. laughs> <Yeah. laughs> They're fancy. I Is it or come or come no? with it, yes. Oh my god, you see, you have to work hard on this. Talk to the guy. Oh, You "Oh, I wanted to show you, it's walking yes. closets. So it's nice. This one doesn't have anything. It's not good. Mm -hmm. It's a good size. <All> right. ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ see you next time bye bye